น้อง มาเบิง คนคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่บัดนี้ดำนาบ่เป็นเด้อค่ะบัดนี้เพิ่นสิสอนดำนา นี่คุณนายอำเพิ่นดำนาดำน้ำงามงาม ไปสอนคุณลูกดำนาเด้อบัดนี้ ลูกเป็นเด็กสมัยใหม่บ่ฮู้จักอีหยังปานใดค่ะ เอา
เอาท
ผู้บ่าวผู้สาวคู่นั้นเอา เพิ่นเป็นเด็กสมัยใหม่เด้เพิ่นสิดำนาให้เฮากินบัดทีนี้ นั่น นั่นดำได้ดำได้ อ่า
ำไว้
มึงเห็นบ่ ไอ้ ฮะ พี่บาสกว่าจะได้พี่ส้มเนี่ยดำหน้าตัวไหนทงบ่ได้พี่บาสอ่ะก็ชนะเข้าใจพ่อเฒ่าได้อะ
นั่น เดี๋ยวแต่แล้ว <laughs> เอา เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเพิ่นดำนา
แย่งๆกันไป
ตะกี้ก็จั่งซี้คือกันค่ะ ดำนาก็บ่เป็นตาดอก
ตัวเขาสิยอมรับเพิ่นได้เพิ่นว่า
ก็มันของเขาจริง
ไอ้พี่สมมี บาสแล้วตามคนตามพี่ปี
เพิ่นดำนาแล้วนะพี่น้องเนาะนี่ เอานั่นล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง วิถีชีวิตของคนไทยเฮาแต่สมัยเก่าก่อนกี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อก็รับตรงไล่ก็
วิถีชีวิตเฮาเป็นมาแบบนี้ เพิ่นสิสืบ ตำนานค่ะ สืบสาวตำนานนี้ไว้
เว้ยแทนที่สิ
ดำรงไว้ ซึ่งมรดก ตำนานของอีสานเฮานะคะเนาะ เคยเป็นไปจั่งใดมาจั่งใด สิบ่มีไปจ้างมื้อละสี่ร้อยห้าร้อยมาดำนาให้แหน่ ดกกามัดละ จักบาทล่ะ ค่าดกกาก็ต่างหากเด้อค่ะ ดำนาก็อีกต่างหาก ค่าแรงอีก ค่ากับข้าวกับน้ำบวกกันโดยพี่น้องบ่ต่ำกว่ามื้อละห้าร้อย อ่า เดี๋ยวนี้นะคะเนาะ คนเฮาก็ต่างจะต้องหา
จงจำไว้
หาอยู่หากิน นั่น
วันนี้กินเขานะ
อืม
เหลือระวังบัดเนี่ย
นั่น
จำไว้
เบิ่งเอาค่ะ <laughs>
จะได้นะ
เอ๊ะ
กิน
ฮะ
ข้าวทุกจาน
นั่น
อาหารทุกอย่าง
เออ
อย่ากินทิ้งขว้าง
เออ ได้ดีค่ะ
เป็นของมีค่า
<laughs>
คนจนทุกข์ยาก
พูดนะ
ลำบากหนักหนา
อือฮึ โอ้
กว่าจะได้มา
ค่ะค่ะพี่ไอเนี่ย
ห้องได้ใช่ไหม
<laughs> สะออนค่ะพี่น้อง
ลงมาสาธิตจังหวัดมึงด้วย
อ่ะ มัดไปแล้ว สาธิตไปแล้ว มัดเนื่องแล้ว สู่คุณนายอ้ำบ่ได้ เนี่ย กำลังซอยเบิ่งคุณนายอ้ำแล้วดำอยู่นี่ แล้วคือดำนางงามเถอะ
อันผู้ไทยมันดำช่วยแล้วแหละปันนี้
ที่จังวะดำแล้วผู้ไทยเนี่ย
ยายจ้างให้ด้วยเนี่ย
<laughs>
ไปยายกล้าดิ
สิไปย้ายกาให้ก็ได้ นี่แหละค่ะ มักหม้องใดพี่น้อง มักหม้องเพิ่นดำนางามนี่แหล้ว นั่น เอาอีหลีเด้อพี่น้อง เวลานั้นโอ๊ย ผู้ใดคือดำนา อุ๊ย มาดำขี้ฮ้ายแท้ ถามหาผู้ดำเด้อบัดนี้ เป็นผู้จั่งใดผู้ดำว่าซั้น น้องนิ้งก็เลยบ่กล้าลงเด้ <laughs> น้องนิ้งบ่กล้าลงเด้อค่ะ ดำพอ ดำ ดำพอข้าวมัน เอา กามันติดดินมันก็ได้กินแล้วเด้พี่น้อง แต่อันนี้คันดำเพิ่นดำงามเพิ่นรู้จักแนวเด้ค่ะ รู้จักแนวรู้จักแนวหม้องเฮ็ดหม้องไปหม้องมาเนาะค่ะเนาะ นั่นพี่น้อง
กระโดดน้ำสับวางค่ะ
นั่นเพิ่นเอิ้นดำสับวาง
เป็นไม้บรรทัด
นั่น เห็นบ่พี่น้อง นั่น
หอดปั๊มมันอะไรนี่
คันน้องนิ้งดำต้องมีผู้ตั้งหน้าให้เด้บัดนี้ไปแล้วบัดพี่น้อง
ไว้ไอกินแล้วครับหนึ่งศูนย์
อ่า
ดิมาเรีย
มือสังหารเป็ดกำลังออกมาเด้อค่ะ
ไงได้แล้วอัน
ได้แล้ว อ่ะ อ่ะจังซั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แต่เบิ้งไอคลิปเรื่อง
เดี๋ยวน้องนิ้งสิพามาเบิ่งบรรยากาศใกล้สิแล้วอีกเทื่อนึงบัดนี้
ผู้ใดจะเรียนกับหนูมือแรงนี่หนูอิตาลี